มั่ว
สวัสดีครับพบกับช่อง Google Family Channel
กูเกิลจะมาทำอะไรคะวันนี้
มาดีกีตาร์
อ๋อมาดีดกีตาร์อยากเป็นนักดนตรี
แม่อยากเป็นนักดนตรี
เคยเล่นไหมครับ
เคยเล่น
เคยเล่นกับใคร
เคยเล่นกับพี่ผาน
เคยเล่นกับพี่ป๊าทำไมพี่ป๊าไม่มาสอนน้องวะ <laughs> แต่น้องเกิลจะหัดเล่นเองใช่ไหม
ใช่
ดูจากคลิปใช่ไหมครับ
ใช่
เออมาดูกันว่านักดนตรีตัวน้อย
น้อย
จะชัวร์หรือมั่ว
มั่ว
<laughs> ไปชมกันเลย
เลยค่ะ
ครับต่อไปเชิญรับชมรับฟังนักกีตาร์ตัวน้อยดูกันเลยค่ะ
แม่ แม่เอาเพลงเอาเพลงเบอร์ละเอาเพลงโบราณหรือเอาเพลงหนัง
ครับครับ เอาเพลงทันสมัย เป็นยังไงบ้างคะ มา แม่ก็ไม่เคยดีดนะคะแม่อยากลอง เอา เกิน มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ยนักดนตรี
ดีไว้ดีไว้
มั่ว นิ้วชี้ไอลานี่นิ้วชี้กดนี่กดช่องนี้ไว้
นิ้วชี้
นี่นิ้วชี้ นี่กดเออนิ้วกลางเออนิ้วนิ้วนิ้วชี้ก่อนนิ้วชี้อยู่ช่องนี้เออ ก็เพื่อนเข้าใจไหมลูกว่ามือนี้ <laughs> โอ้ อีแม่ปวดหัว อีแม่ปวดหัวจังเลย นักดนตรี แม่ปวดหัวแล้วเล่นไปเลยครับ อืมกีตาร์ดีๆครับเออ
แม่
ครับ
เขาดีไปทางไหนมันก็ไม่เพียงนั้น
ลองจับไว้อันนี้ไม่ต้องขยับลองถอด
เป็นยังไงบ้างคะ
มือใหม่หัดเล่น
อ้าว
แม่เพาะบัว
พออยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งไปเรียนกีตาร์นะครับ
จ
เรียนดนตรี
ริงๆ
ถ้าชอบน้อง Google กดติดตามกันเยอะๆนะคะ
ตอนตะขาว เป็นการทำคลิปใหม่ๆ
เออเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อง
ใจ
Google
เกิน สำหรับวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนว่าเมื่อยแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง
บ๊ายบาย